สวัสดีครับอัพนะครับสำหรับคลิปของสัปดาห์นี้ก็ขอสั้นๆละกันนะครับ หลายคนที่วาดรูปบน iPad เนี่ยก็อาจจะต้องเปิด Reference ไปด้วยเป็นบางครั้งใช่ไหมครับ ด้วยความที่หน้าจอของ iPad เนี่ยมันมีขนาดเล็ก ถ้าเกิดเราใช้ภาพ Reference เนี่ยมาวางข้างๆ มันก็จะบดบังพื้นที่ในการวาดภาพของเรานั่นเอง ดังนั้นวันนี้ก็จะมาแนะนำ app อยู่ 2 ตัวที่จะช่วยให้เราเปิดภาพ Reference ไปด้วยโดยที่ไม่เกะกะหน้าจอกันนะครับ app ตัวแรกนะครับมีชื่อว่า DrawRef เป็น app ฟรีนะครับสามารถดาวน์โหลดได้จากทาง App Store เลย หลักการทำงานของ app นี้นะครับก็เรียบง่ายมากก็คือมันจะให้เราเลือกภาพมาเป็น reference แล้วมันจะเอาภาพนี้ไปใส่ในสิ่งที่เรียกว่า PIP หรือว่า Picture in Picture Mode อธิบายตรง PIP นิดนึงเป็นฟีเจอร์ของ iOS นะครับผมที่เราสามารถจะเปิดวิดีโอมาลอยอยู่บนหน้าจอระหว่างทำงานอื่นไปได้นะครับ แล้วมันต่างอะไรกับการใช้ Multitask PIP เนี่ยมันจะค่อนข้างประหยัดเนื้อที่หน้าจอมากกว่า แล้วก็สามารถย่อขยายได้ทำให้พื้นที่ในการวาดรูปของเราเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับ หรือว่าเราไม่อยากใช้รูป reference ในตอนนั้นเราก็สามารถปัดออกไปด้านข้าง เพื่อที่จะหลบออกไปชั่วคราวได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัว app ตัวนี้มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันก็คือมันสามารถเปิดได้แค่ทีละ 1 รูป ถ้าเกิดอยากจะเปิดภาพ reference จำนวนหลาย ๆ รูปเนี่ยทำอย่างไรดี ก็อยากจะขอแนะนำ app ตัวที่ 2 นะครับผมมีชื่อว่า VizRef นะครับก็มีทั้งเวอร์ชัน iPad แล้วก็เวอร์ชัน iPhone ในชื่อว่า VizRef Lite เป็น app เสียตังค์ราคาประมาณ 119 บาท จุดที่แตกต่างจาก app ตัวก่อนหน้านี้ก็คือมันสามารถสร้างตัวบอร์ดที่เอาไว้แปะ reference เนี่ยเป็นจำนวนหลาย ๆ งานได้ ก็จะสะดวกในเรื่องของการจัดการพวกภาพ reference ในแต่ละโปรเจกต์นั่นเอง แล้วก็มีฟีเจอร์ที่เยอะกว่านั้นนะครับเขาเรียกว่า auto packing นะครับก็คือแทนที่จะต้องมานั่งจัดเรียงพวก reference เองเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มเดียวนะครับโปรแกรมมันจะทำการจัดเรียงให้เราออกมาอย่างสวยงามเรียบร้อยเลยนะครับ ข้อดีอย่างของ app ตัวนี้ก็สามารถ import animation GIF อาจจะเหมาะสมกับนักวาดทั้งสายภาพประกอบแล้วก็สายแอนิเมชันด้วยนะครับ นอกจากนี้ฟีเจอร์ที่อำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งในตอนวาดก็คือเราสามารถล็อกตัว canvas ของภาพ reference ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันขยับไปไหนแบบมือเผลอไปโดนอะไรแบบนี้นะครับทำให้วาดรูปได้อย่างสะดวกมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ app ตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเปิดมาเป็น reference ตอนวาดเนี่ยมันก็จะต้องใช้ multitask window ก็แปลว่าจะไม่ค่อยประหยัดพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะมีทิปเล็กๆน้อยๆนะครับในการใช้ app 2 ตัวนี้คู่กัน ขั้นตอนที่1นะครับผมก็จะทำการ import ภาพ reference จากที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น photo หรือจากเว็บไซต์เข้าไปยัง app ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะใช้ฟีเจอร์ Auto Pack เพื่อที่จะให้มันจัดเรียงภาพโดยอัตโนมัตินะครับ ถัดไปขั้นตอนที่ 2 Capture หน้าจอของตัว app ตัวนี้นะครับด้วยการลาก Pencil ที่มุมของจอ iPad ลากขึ้นมา พอได้ screenshot แล้วนะครับเราก็ทำการ crop ให้เรียบร้อยนะครับผมเซฟภาพ screenshot อันนี้ไปยัง Photo Library ของ iPad แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3นะครับก็น่าจะพอเดาได้ก็คือ ผมก็จะเปิด app วาดรูปขึ้นมา แล้วก็เปิด app DrawRef ขึ้นมานะครับ เลือกไปยัง screenshot ที่เราเซฟไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัว DrawRef เนี่ยมันสามารถเลือกส่วนของภาพที่เราจะเอามาแบบแสดงผลตอนวาดรูปได้ เราก็เลือกให้เรียบร้อย แล้วเราก็เริ่มทำการวาดรูปได้เลยครับผม ก็ทิปเล็กๆอีกอย่างหนึ่งก็คือแนะนำให้เอาไอคอนของทั้ง 2 app เนี่ยเอามาใส่ไว้ยัง dock เวลาใช้งานเนี่ยจะได้ลากมาวางข้างๆได้อย่างสะดวกรวดเร็วนั่นเองครับ สัปดาห์นี้ก็จะวุ่นๆนิดนึงก็ถือว่ามาฝากอัปเดตกันให้หายคิดถึงนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ